ครับผมครับได้ครับ
เดินหน้านิดนึงโอเค
บังปะวะ
เจครับเกมวันนี้กับเวียดนามเป็นไงบ้างครับผม
ก็เป็นเกมที่ดีครับ แต่ว่าผลการแข่งขันพวกเราอาจจะไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้ แต่ว่า หนึ่งแต้มมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับ
สภาพสนามวันนี้มีปัญหาไหมสำหรับการเล่นของเจ
<laughs> ก็มีครับ แต่สุดท้ายแล้วผมก็เล่นกับทุกๆคนเหมือนกัน
มองเกมต่อไปกับอินโดไว้ไงบ้างครับ
ผมว่าเป็นเกมที่ยากแล้วเราไปเยือนเขาเนี่ย ผมว่าแล้วมีแฟนบอลค่อนข้างเยอะเนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้พวกเราเนี่ย ต้องมีสมาธิเยอะกว่าเกมนี้อีก เพราะว่า เราต้องการแต้มกลับมาบ้านเรา
นิชิโนะเขากำชับไงบ้างกับการเล่นเกมรุกร่วมกับเจ้าทั้งเช็คแล้วก็นิวครับวันนี้
ก็เกมรุกผมอาจจะเป็นตัวแบบดึงตัวมากกว่า แล้วก็ให้เช็คกับนิว พยายามออกไปด้านข้าง แต่ว่า มันก็ค่อนข้างยากด้วยสภาพสนามมากกว่าครับ มันอาจจะ ไม่ได้เห็นการต่อบอลที่ดีขนาดนั้น
โดยรวมแล้วเจมองว่ามีอะไรต้องปรับบ้างในเกมหน้าเจออินโดครับ
ผมว่า เราต้องค่อยๆปรับจูนกันไป เพราะเวลาพวกเราก็ไม่ได้เยอะ แต่อย่างน้อยพวกเราก็ได้เห็นรูปแบบการเล่นที่พัฒนาขึ้นมากกว่า
ทำงานเกมแรกกับนิชิโนะเป็นไงบ้างครับเจ
ก็ ผมว่าเขาก็เข้าใจใน นักฟุตบอลไทยต้องเรียนรู้กับนัก